ดกมากค่ะ มาแล้วนะคะ Look how big it is. Thank you.
Whoa.
นี่นะคะ ไปชิมของเขามา ห้าถ้วยหกถ้วยอะค่ะ ก็เลยแบบว่าต้องซื้อนะคะ Costco ใหญ่มาก ย้ายบ้านเหรอ
เราจะไม่ซื้อเสื้อผ้าแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาแกะกันดีกว่าว่าอันนี้ซื้ออะไรมาบ้าง
ทำอะไรคะ
ขี่คอ
ไม่ไหวนะ ห้ามทำจริงนะ
I can't.
เป็นไง Can you even move? วันนี้อากาศดีมากนะคะ
ประตูไปนั่งปะ ค่ะ
โอ้โห
ระวัง นิ้ว
I get a share.
ตัดอะไรอยู่คะ
Wow.
ตัดอะไร นี่โหระพาเหรอ มีดอกด้วยเหรอเนี่ย
ต้องตัดดอกออก ยิ่งตัดมันจะ ยิ่ง
Your turn, Josh.
ขยาย ตัว
I can't.
โอ้ยระวังเราเรา
I need. One, two, อันนี้คือตัดอะไรออกคะ ระวังนิ้วนะลูก Your turn to sit on the chair. Because when you cut those, you got. You got four now. Five.
วันนี้นะคะ ฟ้าใสมาก
มากค่ะ
ทางนี้แล้วกันทางนี้ทางนี้ทางนี้ อ่า
โอ้โห แดด
ค่ะ เราจะชมพาชมสวนวันนี้นะคะ นี่ชาวสวนค่ะ
ชาวสวนของจริง ชีวิตฉันหน้าที่หลัก
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้ได้ถ่ายงานไปทางนู้นแล้วนะคะ
ถูกต้อง
เราจะมาถ่ายดอกนี้นะคะ ปลูกขึ้นมากเลยค่ะ ด้วยกาแฟหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ ก็ต้องเล็มด้วย
หยุดค่ะ หยุด อุ๊ย อันนี้ก็สวยมา ถ่ายกันต่อ โอ้โห แดดแรงมาก
อืม
โอเคค่ะ
แดดที่นี่มันแรงเว้ย
ที่ ลีลาวดีเหรอคะ
ใช่ลีลาวดี
มีความสุขมากเลย เพราะว่าอากาศดีค่ะ ถ้าอยู่ในร่มนะคะ
เลมอนส้มที่ผันตัวเป็นเลมอนแล้วว่าเปรี้ยวมาก นี่ เอาต้นส้ม ตรงนี้เป็นต้นส้มนะคะ แล้วมันสวยได้ด้วยอะไรคะ คุณแจงคะ มันเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่น่าจะช่วง December มันก็ออกต้นอย่างเงี้ยใช่ไหมออกผลอย่างเงี้ย
ดกมากค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคนสวน คนสวนจำเป็นก่อนต่อนะคะ
ทะเลาะกันแล้วนะคะ คนสวน ตัดคนละกี่สิตัดคนละห้า
เดี๋ยวไปจอดรถก่อน
โอเค Red Robin นะคะ วันนี้เรามาทานแฮมเบอร์เกอร์ที่อร่อยกว่า In and Out เขาบอกมาเขาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน
หนูเข้าไปแล้วบอกว่า Matthew Party of Six
นะคะ Just wait.
Six yeah.
นี่นะคะ แล้วก็ตามเขาไปเพื่อนั่งที่
อ่ะไปค่ะ
Thank you.
You're welcome. Kids menu.
แนะนำหน่อยค่ะอันไหนอร่อย
Kids menu.
ไม่รู้เดี๋ยวดู kids menu ให้ก่อน
Choose
Mac and cheese
น้องซู
one.
มี
Mac and cheese ของเด็กนี้เป็น unlimit นะ
จริงมาก
เออ
ไหนเอาเมนู
ไอ้นี่อ่ะเมนูเด็กอีกอันหนึ่ง
เนี่ยนะคะเขาก็จะมีเมนูเด็กแล้วก็มีกิจกรรมมีสีมาให้ระบาย
มี red cheese.
ระหว่างรอ
แล้วอยากกินเบอร์เกอร์แบบไหนอ่ะเอา thank you.
ระหว่างรอนะคะ เขาก็มีอันนี้ให้เล่นด้วย พอดีเราต่อสองโต๊ะเราก็เลย เราก็เลยมีสองเครื่อง
Uh, both both those ladies have that.
มาแล้วนะคะ Look how big it is. Thank you.
Whoa.
I have that.
You.
Kids uh, burger.
ซอสมาด้วยนะคะ อันนี้ ของเด็ก
Awesome, thank you. There you go. So you guys. อ่ะกระดาษ
ร้อนลูก
เอาไหม
French fry.
ในที่สุดเราก็ทานไม่หมด เพราะว่ามันใหญ่มาก ส่วนอันนี้ strawberry lemonade strawberry lemonade นี่ก็คือแบบเป็น refill สั่งเท่าไหร่ก็ได้ แก้วละห้าเหรียญ
Alice, what are you doing?
Fries ก็เป็นแบบ unlimited นะคะ สั่งเท่าไหร่ก็ได้ เฮ้ยเหนื่อยมาก เราจะไปไหนต่อนะคะ
Costco
เดี๋ยวจะไป Costco ต่อซึ่งอยู่ข้างๆเนี้ยค่ะ
เดินไป จะได้ย่อย
อิ่มมาก เอากลับบ้านจุดนี้ ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ที่ Costco
Okay, okay.
มาดูของฝากดีกว่า ซื้อที่นี่ก็ได้ทีละเยอะเลย เหมือนแมคโครบ้านเรานั่นเองนะคะ คนเยอะทุกวันเลย เจ้าถิ่นบอกมา
ก็ดีวันนี้วันธรรมดา
ขอวางก่อนนะคะ ต้องการไปซื้อของ
เนี่ยดิ
ตอนแรกก็บอกว่าจะไม่ซื้อเสื้อผ้าแต่ว่ามันอดไม่ได้เนาะ อืม อืมนี่นะคะ
หนูชิมจนหนูต้องมาซื้อแล้ว
ไปชิมของเขามา ห้าถ้วยหกถ้วยอะค่ะ ก็เลยแบบว่าต้องซื้อนะคะ Costco ใหญ่มากแต่ก็โอเค ต้องซื้อเพราะไปชิมมาเยอะเกิน แล้วคุณ <laughs> คุณยายทวดค่ะ คุณยายทวดเอามาให้ชิมอีกแล้วขอบคุณค่ะแล้ว โอ้โห แจสเปอร์ถูกใจสิ่งนี้แม่ก็ถูกใจด้วยเพราะหนู
ใจ
มันไม่ทาน
หนูไม่ค่อยทานทานไปเลยลูกทานเยอะๆ
จิ๋วกินได้
ไปแอบชิมไปแล้วนะคะ ของก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เราใช้เวลานานเท่าไหร่คะ ก็โอเคนะ เออสองชั่วโมงกว่า ได้ของไปหลายอย่าง
หลังจาก Costco นะคะเราก็ส่งเด็กๆที่บ้านคุณยายทวดแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันต่อค่ะ
ใช่ค่ะ หลังจากเอาลูกมาฝากนะคะ เราก็ออกไปซิ่งกันต่อ ตอนนี้เราก็ไป Ross Ross and Marshall
นี่นะคะเราก็ถึง Ross แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะคะ Ross และ Marshall ข้างๆตายแน่ ว่าจะไม่ใช้เงินเยอะ ว่าจะไม่ซื้อเสื้อผ้าแล้วทำไมไม่รู้ Target ก็ไม่ได้ move on จากเสื้อผ้านะ แต่จริงๆมาทริปนี้ไม่ได้คิดจะซื้อเสื้อผ้าเลย คือรู้สึกว่าที่เมืองไทยก็มีทุกอย่างเลยแต่ทำไมก็ไม่รู้เนาะ เออพอเห็นแล้วก็แบบ
ชื่นใจ
เห็นแล้วเราอดไม่ได้เอาดูสิ ฟ้าใสมาก
ตัวไหนก็มีนะจ๊ะ
ทริปนี้ต้องการหมวกต้องการแว่นกันแดดด้วย จริงๆแล้วอากาศมันดีมากเลยนะคะ แต่ว่าแบบ ยู วี แรงมากเลยเมื่อเช้าดูเท่าไหร่นะ
อืม แปลก
ระดับแปดนะคะ ระดับอันตรายมาก
อืม
โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ตะกร้าอ่ะ
นี่นะคะ
เห็นต้องมา
รถเข็นต้องมา ตะกร้าไม่พอ
นี่เลย ไปฟุตคอล
ไม่อ่ะ
อันนี้สิบเหรียญผ้าก็นุ่มดีดึงดึงอันนี้ลายดอกมาก เดี๋ยวขอไปเดินก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันทีหลังว่าได้อะไรมาบ้าง เราเนี่ยก็พูดคนเดียวนะเหมือนมีคน subscribe เป็นแบบเป็นแสนเป็นล้าน ไม่ค่ะมีห้าสิบคน
ไม่แต่คือจริงๆแล้วมันคือเป็นการบันทึกของเรามากกว่าเนาะ เออ
ไหนดูซิยางมัดผมที่เท่าไหร่ ประมาณสี่เหรียญสี่เหรียญตอนนี้ก็สามสิบห้าจุดห้าบาทนะคะ ก็ลองคูณกันแนะนำว่าถ้าไม่รีบก็ AliExpress ค่ะ AliExpress นี่ก็เพิ่งสั่งก่อนมานะคะ สั่งเยอะมากร้อยกว่าบาทเองอ่ะเดี๋ยวจะไปดูของก่อน
ย้ายบ้านเหรอ
เราจะไม่ซื้อเสื้อผ้าแล้วเข้าใจว่าทริปนี้ไม่ได้จะซื้อเสื้อผ้า
นี่มาจากไหนอะมาจากสำเพ็งเลยป่ะ
คือเต็มเขาเลยต้องเอามาใส่ถุงข้างนอกให้
อึ้งเลยจ้า
ของฝากทั้งนั้น
ไป แล้วรถก็จอดไกลเนาะก็ไม่ช็อปแล้วนะไม่ซื้อแล้ว
ยังไม่ได้ไปดูเลยอ่ะ Marshall อ่ะ
เอ่มจะดีเหรอ
โทรหาคุณยายเทียมก่อนไหมลูกเป็นไง ทิ้งลูกทิ้งเต้าออกมา
ถ่าได้
จาก Costco นะคะ
วางไหนอะ
เราหวังว่าเราจะมีที่ใส่ดีที่เอาลูกอพยพออกไปแล้ว
ไม่ใช่แล้วเราไม่เอาลูกกลับบ้านเหรอ ไม่เอาลูกกลับบ้าน
เออใช่
เอาขึ้นเองนะ ไม่อยากช่วยแล้ว
โอ๊ยตายแล้วแกอันนี้ไม่ได้หนักเลยนะ แกเราไม่รู้จะทำไงกับชีวิตแล้ว ปิดก่อนแล้วมาช่วยกัน
นี่วันที่สอง ข้างในของข้างในก็มี Samsonite Samsonite ก็เอาใส่ของไป ถูกเวอร์อะไรเวอร์ใบละพันกว่าบาท
โยเกิร์ตเสียแล้วไหมเนี่ย
ลืมเอาเก็บอะไม่เสียหรอก โปรไบโอติก
โทษนะคะนี่เขาเปิดไฮขายของเหรอ เธอ ก็ขนไปทางนี้ไม่ต้องติดหรอกเฮ้ยแกมันสูงมาก เออ ก็ถึงบอกว่ามันต้องเอาใบนี้
เฮ้ย
อ่ะในที่สุดนางก็เก็บของทุกอย่างได้ฮะ
ไป
Let's go ไปไหน ไม่ได้ไปรับลูกใช่ไหม
ไปไป Marshall แป๊บเดียวได้ป่ะ
มันยังมีอีกที่หนึ่งที่เราต้องไป
แป๊บเดียว เราจะไปต่อกันที่ Marshall นะคะ อันนี้แบบไปดูเฉยๆไปดู
มาเชลลำโพงเหรอ
ไม่ใช่ ก็เดี๋ยวมาดูว่าได้อะไรจริงๆก็ขาดของอยู่นะ
ผ่านอะไร
อยากได้แว่น
อ๋อหมูไง
แว่นแล้วก็หมวก ลูกได้แล้วตัวเองยังไม่ได้เลยอะมาให้
นี่เราก็เดินกันแบบไม่ใส่หน้ากากแล้วนะคะ เพื่อนบอกว่า สบายจังเลยอะไรเงี้ยแต่เขาก็โดนโควิดมา
อะไรนะเมื่อกี้ว่าไงนะ
ก็เสื้อผ้าที่นี่มันน่ารักกว่าตรงเมื่อกี้นี้ไง
อ่ะแล้วทำไมไม่พามาก่อนนะทำไมเป็นคนอย่างนี้ ฉันหมดไปที่ละสามร้อยห้าร้อย
ก็หมดอีกสิ
อ่ะโอเคเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะคะ Lucky Brand
เออเท่าไหร่
นี่นะคะ กี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้สองทุ่มแล้วค่ะ เดินกันจนแบบผมเผมยุ่งมาก อากาศเย็นมาก น่าน่าจะประมาณกี่องศา ยี่สิบ
ตอนนี้เหรอ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบน่าจะสิบแปด
สิบแปดหรอไม่น่านะ ยังทนได้
ทนได้
เดี๋ยวเราก็จะ อุ๊ย ประตูกระหัก เดี๋ยวเราจะมารับลูกของเรานะคะ ทิ้งเอาไว้แบบวันนี้สนุกมาก
เดี๋ยวก็จะมีอย่างนี้อีก
แน่นอนเพราะว่ามันมีคนแบบ
น่ากลัว
มีคน offer แล้วนะคะว่ารับฝาก
ก็ยายเหงาอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเข้าบ้านไปเจอลูกก่อนนะคะ Hello สวัสดีค่ะ อ้าวเดี๋ยวก่อน อันนี้อะไร มาเก็บให้เรียบร้อยเลยค่ะทุกคน
Stop it, just stop. What is that?
รสอะไรคะลูกเรื่องรสอะไรยี่ห้อนี้อร่อยมากเลยค่ะ เขาบอกว่าให้เอาเข้าช่อง freeze มันจะเหมือน soft serve เลยอะคนๆก่อนอะ
Yummy yogurt.
ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ มืดมากก็เลยต้องแบบเปิดแฟลช
ไม่รู้จะเริ่มขนจากตรงไหนดี เต็มรถไปหมดเลยอะรอเปิดบ้านก่อน
มาที่นี่นะคะ เด็กๆก็ต้องดูแลตัวเอง พี่แจ๊ดนะคะ พี่แจ๊ดล้างจานให้ทุกคนเลย
น่ารักที่สุด ตอนนี้ก็ดึกแล้ว
ของที่หมามีซื้อมาสิคะ
โอเค นี่จะให้ดูของที่ซื้อมาวันนี้นะคะ ดูน้อย แต่จริงๆคือมันเยอะมากเลยนะ ในนี้คือ เต็มกระเป๋าอะกระเป๋านี้ก็ซื้อนะคะ จูซี่นะ ดูสิ
เดี๋ยวเราจะมาแกะกันดีกว่าว่าลีซื้ออะไรมาบ้าง ใบนี้นะคะเป็นกระเป๋าที่ซื้อมาก็เพราะว่า คิดว่ากระเป๋าที่สี่ใบนั้นไม่พอแน่ๆเลย เอ้าอย่าบังสิคะนี่กวนนะเนี่ยเนี่ยมาแล้วก็เจอเลยของอลิสเนี่ยได้ชุดเด็กเด็กหญิงเยอะมากเลยอลิสอลิส
นี่ของนิกกี้กับชูก้านะคะ ของหมาค่ะกุ๊กกี้กุ๊กกี้เห็นไหมคะหมาข้างในตรงนี้ค่ะ
นี่ชุดเด็ก อันนี้ราคาเท่าไหร่อลิสดูสิไม่เอาอย่ามาบังแม่ เอ้ยไม่ใช่นะมันไซส์ค่ะ You sit here sit here อลิสอันนี้เออราคาเท่าไหร่อ่ะอ๋อของ Costco มันต้องดูในใบเสร็จ
คือของแม่หนูนะคะ
ไม่ใช่ค่ะของของคุณของคุณยายค่ะ
อันนี้นะคะก็คือของคุณยายนะคะเดี๋ยวว่าไม่รู้เป็นอะไรนะคะ แล้วอันนี้คือ
โชว์สิถุง
ถุงเท้า
อลิ
แล้วมันของผู้ใหญ่นะคะ
นี่เวลาให้เห็นต้องให้เห็นแบบนี้ อ่าประมาณนี้ค่ะ มันจะเห็นทั้งหมดเป็นแพ็คเกจนะคะอลิสนี่วิตามิน ดีมากเลย เอาเด็กๆเอามาทาน เอ๊ะอะไรขอดูไอ้ค่ะ โอเคค่ะมีวิตามินซี ของฝากค่ะของฝากของฝากทั้งนั้นเลยเอาจริง นี่ของฝาก วิตามินอันนี้ของฝากนะคะราคาก็แบบอันนี้สองร้อยเม็ดสองร้อยเจ็ดสิบห้าเม็ด ประมาณเจ็ดร้อยอ่ะ อันนี้แบบผ้านิ่มมากที่ไปซื้อมาคือมีแต่ผ้านิ่มๆทั้งนั้นเลยอันนี้ Lucky Brand นะคะประมาณแบบ สิบห้าเหรียญอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือสิบเหรียญนะคะอันนี้สิบเหรียญค่ะลูกบอลคูมากซื้อมาคืออยากได้ตั้งแต่ที่ไทยแล้ว อันนี้ก็แบบน่ารักมากโอ้ยนี่ค่ะนุ่มมากอันนี้แบบสำหรับคล้ายกับอะไรอะลดกรดอะพวก heartburn อะไรอย่างเงี้ยค่ะซื้อฝากเนี่ยซื้อฝากซื้อฝากทั้งนั้นเมลาโทนินดูอันนี้ก็ถูกเนาะอันนี้ประมาณสิบเหรียญป่ะมันเยอะมากอะจนขี้เกียจพูดแล้วอะเอาจริง คือมันเยอะอะ นี่ทุกอย่างเป็นแทบจะเป็นของฝากเลยนะเป็นโลชั่นมันมีเป็นแบบที่อาบน้ำด้วยนะคะเสื้อยืดธรรมดาธรรมดาแต่ว่าผ้าคือนิ่มอะทำไมแบบนี้ต้องจำนี่คือแบบน่ารักมากน่ารักมากนี่ค่ะ แบบน่ารักจริงๆอะ เท่าไหร่ก็ไม่ทราบแต่จำไม่ได้เลยอยู่ประมาณแบบสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงชอบมากตัวละประมาณเนี่ยเจ็ดเหรียญชุดนอนนุ่มนิ่ม กางเกงน่ารักคู่กับเสื้อเมื่อกี้แล้วก็อันนี้ก็แบบนุ่มมากแต่ก็อาจจะเอาไปเปลี่ยนเพราะว่าซื้ออย่างนี้มาหลายตัวเลยนี่ ของฝากหน่อย เจดี อ๋ออันนี้โทรศัพท์ Peppa Pig ของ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 คุณแม่ค่ะงานรองเท้าพูม่าคู่ละประมาณสิบเหรียญสวย Nautica อะไรก็สวยไปหมดละเอาจริงอันนี้อยากซื้ออะคิดดูกันแล้วกัน หวีค่ะ ที่จับลืมซึ่งตกเทรนด์ไปแล้วมั้งแต่ว่ามันไม่แพงก็เลยซื้อซึ่งสำหรับเตรียมตัวแล้วหลังคลอดเฮ้ย
I don't have this please. I don't have a choice.
อะไรคะ
I don't have a choice.
แต่อันนั้นมันของแม่แม่ชอบ Peppa Pig นี่
Please.
ไปแปรงฟันก่อนแล้วเดี๋ยวจะคิดดูว่าจะให้เปล่าพี่แจ๊คพาน้องไปแปรงฟัน
What is this?
เอาไว้โยนรับสนุกมากแม่กะจะเอามาเล่นกันนะแปรงอันนี้ค่ะ
What?
อันนี้ที่เมืองไทยเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่อันนี้สามเหรียญเก้าเก้ากางเกงขาสั้นนุ่มนิ่ม ของอลิซาเบธนะคะ ชุดไม่ได้เข้ากับ character เลยดี อันนี้หกเหรียญไม่แพงนะเพราะว่าคุณภาพดีมากนี่สามเซตอันนี้เก้าเหรียญเก้าเก้าสามร้อยห้าสิบก็ตัวละร้อยกว่าบาทโอเคเลยตัวนี้ห้าเหรียญนี่ค่ะ ดี เค เอ็น วาย เจ็ดเหรียญอุ้ยอันนี้อันนี้น่ารักของคาวนะคะไม่ใช่คาวรัวนะคาวสวยมากเลยอันนี้ของฝากน้องสาวค่ะใส่แล้วแบบดูภูมิฐานอะ
พี่คิวเหรอ
ไม่ใช่ของน้องค่ะรอน้องเข้าน้ำก่อน ไอ้รอน้องอาบน้ำก่อนอุ้ยอันนี้ panty ก็มาถุงเท้า ซี เค แบบเยอะมากเลยสิบเหรียญดึงมันน่ารักดีอ่ะก็เลยซื้อมาให้เด็กๆสิบสองเหรียญเก้าเก้าเลกกิ้ง ซี เค ค่ะสิบหกเก้าเก้า สิบหกเก้าเก้าลดจากประมาณห้าสิบเหรียญนะคะฮูดโคลัมเบียนะดูดีมากเลยอันนี้ลดเหลือห้าสิบเหรียญจากเก้าสิบเหรียญ คือแบบดีอ่ะ อืมเออแว่นกันแดดก็ซื้อเนาะมันก็กัน ยู วี เนาะอันนี้แบบตุ๊กตาขนนุ่มของ baby ซื้อมาฝากอลิสห้าเหรียญเก้าเก้าอ่ะลดจาก ก็ลดอ่ะ ก็ซื้อมาลดจากเท่าไหร่ไม่รู้นุ่มมากแล้วมีเสียงด้วยค่ะกระเป๋า Samsonite อะไรนะเขาบอกว่าลดจากแปดสิบเหรียญเหลือสามสิบสามสิบสองเหรียญเก้าสิบเก้าเอ๊ะอันนี้ของเก่าหรือของใหม่ สวยอันนี้ดีอ่ะแบบมันนุ่มนะคะ อันนี้น้องเจดอยากได้ ใส่ได้หลายสิ่งมากเลยช่องก็เยอะแล้วก็ข้างหลังคือสายนุ่มมี support หลังคือแบบโฟมหนามากเอาไว้ support เนี่ยค่ะรองเท้า Nautica ของอลิซาเบธน่ารักมากนี่รองเท้าโปโลใช่ใช่ใช่น่ารักมากเลยอ่ะมาดูซิมาโชว์ก่อนติ๊งดิ้งสิบหกเหรียญนี่ค่ะ
ไม่รวม แวต นะคะ
ยังไม่รวม แวต ใช่มี แวต เจ็ด เจ็ดจุดเจ็ดห้านะคะ โอ้ น่ารักไปหมดเลยอะพวกนี้ก็ประมาณสิบนะเอ้ยอันนี้เจ็ดแปดเจ็ดเหรียญเก้าเก้าแปดเหรียญอันนี้คือแบบคุ้มมากอะลดจากลดจากร้อยสี่สิบเหรียญเหลือห้าสิบเหรียญอะใส่แล้วดูดีดูดี เอาเส้นนี้ให้ยาวขึ้นนี่หรือว่าเอาเส้นนี้ให้ยาวขึ้น อันนี้ฝากน้องนะ แต่พวกเสื้อที่ดูเน่าๆเนี่ยของตัวเองถุงสุดท้ายแล้วของฝากเสื้อ ดี เค อันนี้ชุดน่ารักดูใหญ่นะ แต่ใส่แล้วแบบน่ารักอะเป็นชุดแซกอ่ะอันนี้เสื้อ ซี เค นี่ก็อันนี้อีกตัวหนึ่งอีกหลายตัวเลยค่ะ เลกกิ้งลูก เลกกิ้งแชมเปี้ยน แล้วก็เสื้อนี้น่ารักมากเลย นี่ค่ะเป็นเสื้อยืดที่แบบน่ารักมากตรงแขนก็มีสกรีน
แกะอันนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะเอ้ยอย่าดึงกล่องเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราต้องเก็บอีกทีหนึ่งเนาะ
เท่านี้เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็ไปต่อค่ะ บ๊ายบาย